Ebo กล้องส่องแมวที่ไม่ได้มีดีแค่ไว้ส่องแมวนะ แต่ยังเดินตามและยังเล่นกับน้องแมวได้ด้วย แถมยังพูดคุยส่งเสียงกับน้องแมวได้อีก จะขาดอยู่อย่างเดียวก็คือมันจะมองเห็นหน้าเรามันไม่มี LCD เนาะ ค่ะสำหรับรุ่นนั้นมี 2 รุ่นได้แก่รุ่นธรรมดาเนาะที่เขียนว่า SE ราคา 4,590 บาท และรุ่น Air นะคะ ราคา 7,900 บาท ถามว่า 2 รุ่นนี้ต่างกันยังไง คือตัว Air ค่ะ ตัว 7,900 บาท มันจะแถมตัว Motion เพิ่มเข้ามา ตัว Motion ก็คือเป็นระบบ AI จับว่าอันนี้เป็นคนนะ ทำให้เวลาที่เราสั่งการให้ทาง Ebo อะค่ะ เขาออกไปเดินตรวจบ้านเนี่ยค่ะ ถ้าเขาเห็นสิ่งใดขยับเขยื้อนที่เป็นสิ่งมีชีวิตอะค่ะ เขาก็จะเดินตามสิ่งนั้นว่า คนนี้คือใครหรืออะไร บางทีก็อาจจะดักจับขโมยก็ได้นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่งาน Pet Expo ไบเทคบางนานะคะ อันนี้เครื่องแรกที่พนักงานเขาให้ลองจะเป็นเครื่องราคาแพงเลย ซึ่งออกจะเกินงบไปหน่อย วิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพราะว่าอยากได้จริงๆอะค่ะ ก็เลยขออยู่ในงานก็ขอได้มีโอกาสได้ลองใช้เต็มที่ไปเลย ตอนนี้ก็ยังเก็บตังค์อยู่ คลิปนี้ไม่ได้มีการสปอนเซอร์ใดๆนะคะ หน้าจอสกรีนเนี่ยค่ะ ก็จะมีเมนูต่างๆนะคะ เล่นเหมือนเล่นเกมเลยค่ะ กดซ้ายขวาหน้าหลัง อันนี้พอทดลองเล่นนะคะ น้อง สั่งให้เห็นไหมคะว่าตัวเห็น motion ไหมคะ เหมือนรายการจับผีเลยค่ะ ที่เป็นรูปร่างคนตรงนั้นนะคะ ใช่ค่ะ นั่นแหละค่ะ ก็คือพอน้องเขาเห็นคนเดินนะเขาก็พยายามจะ มาถ่ายอะค่ะ ภาพชัดมากค่ะ ที่สำคัญเราสามารถใส่ memory card ได้ด้วย มันเลิศมากเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ตะกี้พูดเรื่องการตั้งเวลาสำหรับในตัว 7,900 แล้วเนาะ ว่าให้ออกมาเดินลาดตระเวนได้ แล้วก็น้องอ่ะเขาเดินกลับไปชาร์จแบตได้อัตโนมัติด้วยนะคะ คือเลิศมาก ภาพก็คมชัดค่ะ วิดีโอถัดไปจะเป็นการอัดเสียงของเครื่องนะคะ หมายความว่า สมมติเราอยู่ที่ทำงานอะเราเปิดกล้องดูแล้วเราจะได้ยินเสียงที่บ้านด้วยว่าน้องแมวเขาร้องหรือว่ามีเสียงรอบข้างเขาเป็นยังไงอะค่ะ ไปฟังกันค่ะ
เฮ้ยอย่า ทำไมดื้อจัง เดี๋ยวต้องตีนะ
มันเป็นเทปที่อัดมาแล้วก็เซฟมานะคะ ต่อไปจะเป็นภาพจริงของน้องแมวค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภาพที่อัดไว้กันขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ